สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ ครูจะมีวิธีการลงชื่อเข้าใช้นะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ในสัปดาห์หน้าเราจะได้ทดลองการเขียนโปรแกรมนะคะ ซึ่งโปรแกรมที่เราจะใช้เขียนเนี่ยจะมีชื่อว่า Python เนาะ เดี๋ยวครูจะไปอธิบายเพิ่มเติมให้เราในสัปดาห์หน้านะคะ แต่วันนี้ทุกคนจะต้องทำการล็อกอินนะคะ หรือลงชื่อเข้าใช้ในเว็บไซต์ที่ครูกำหนดให้ให้ได้ก่อนนะคะ วิธีการนะคะ อันดับแรกเลยก็คือ เราจะต้องเปิดแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือนะคะ ซึ่งถ้าเป็นของ iPhone ก็จะใช้ Safari นะคะ ถ้าเป็น Android เราก็เปิดเข้าเว็บเบราว์เซอร์นะคะ หรือเป็นเว็บ Google ของเราปกตินะคะ ก็คือตัวนี้เนาะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ เราจะพิมพ์ค้นหานะคะ คำที่เราจะพิมพ์ค้นหาเนาะ หรือเรียกว่าคีย์เวิร์ดเนี่ยนะคะ มีชื่อว่า Repit นะคะ หรือ Replit นะคะ ถ้าพูดง่ายๆเนาะ REPLIT เนาะ เราค้นหาคำว่า Replit นะคะ เราจะเจอหน้าเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เว็บไซต์เห็นไหม โลโก้จะเป็นโลโก้สีม่วงๆนะคะ แล้วก็เป็นเว็บไซต์นะคะ ให้เรากดเข้าไปนะคะ เราจะเจอหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะเป็นเว็บไซต์หรือเป็นแพลตฟอร์มนะคะ ที่มีไว้สำหรับการเขียน coding นะคะ หรือการเขียนโปรแกรม ซึ่งในเว็บไซต์นี้จะเขียนได้หลายภาษามากเลยเนาะ แล้วในม.1 ของเรา เราจะมาเรียนการเขียน Python นะคะ ซึ่ง Python เนี่ยเป็นภาษาระดับสูงนะคะ แล้วก็ง่ายต่อการเขียนสำหรับผู้เริ่มต้นเนาะ วิธีใช้งานนะคะ เราก็จะเลื่อนลงมาดูเนาะ เราจะเห็นปุ่มสีส้มๆนะคะ เราก็คลิกไปเลยเนาะ Sign up for free ก็คือลงทะเบียนนะคะ ลงทะเบียนฟรีนะคะ กดเข้าไปเนาะ เราจะมาเจอหน้าต่างตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะต้องสร้างบัญชีผู้ใช้ของเราเนาะ ก็คือกด continue with Google นะคะ continue with Google ก็คือตัวนี้เนาะ อันแรกเลยนะคะ continue with Google นะคะ กดเข้าไปนะคะ จากนั้นนะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องทำเนาะ ก็คือให้ใช้บัญชีผู้ใช้ตรงนี้นะคะ กดใช้บัญชี ให้ใส่เมลนะคะ เมลที่เป็นเมลโรงเรียนของเรานะคะ ตัวอย่างเนาะ เมลของครูก็คือ 00001 นะคะ สิ่งสำคัญเลยก็คือที่เรามักจะลืมกันนะคะ ก็คือ at นะคะ at สารภี .ac.th นะคะ อีเมลนะคะ อีเมลของเราจะเป็นเลขประจำตัวนักเรียนนะคะ ตามด้วย @sarapee.ac.th นะคะ จากนั้นก็กดถัดไปนะคะเมื่อกดถัดไปแล้วเขาจะให้เราใส่รหัสผ่านเนาะ เราก็ใส่รหัสผ่านที่ครูเคยให้ไปเนาะ จะเป็นตัว S ตัวใหญ่นะคะ PP เล็ก แล้วก็ตามด้วย @2567 ใช่ไหมคะ รหัสผ่านเนาะก็จะเป็นรหัสตัวนี้ จากนั้นกดถัดไปนะคะ กดเขาก็จะมีการขอลงชื่อเข้าใช้เนาะ ให้เรากดดำเนินการต่อได้เลยนะคะเมื่อดำเนินการต่อรอสักพักหนึ่งนะคะ จะเข้าสู่หน้าตาของโปรแกรมเห็นไหม เขาก็จะบอกว่าใน replit เนี่ยมันมีอะไรใหม่บ้างนะคะ เขาก็จะมีเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆ ที่เขาจะให้เนาะ สิ่งที่เราต้องกดต่อไปก็คือ ให้กดคำว่า continue นะคะ ก็คือต่อไปเนาะ เมื่อกด continue เสร็จปุ๊บ ให้นักเรียนใส่นะคะ first name ก็คือชื่อจริงนะคะ ชื่อของนักเรียนเนาะ นามสกุลนะคะ ก็ใส่นามสกุล ทีนี้ชื่อนะคะ ชื่อกับนามสกุลนะคะ ให้นักเรียนพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วเขาก็จะถามว่า What do you plan for use นะคะ เราก็คลิกคำว่า for school นะคะ จากนั้นเราก็คลิกคำว่า none เนาะแบบไม่เคยเขาจะถามว่าเรามีประสบการณ์ด้าน create อะไรอย่างงี้ไหมนะคะ จากนั้นคลิก continue นะคะ continue จากนั้นนะคะเขาก็จะให้เราเลือกนะคะ เลือกสิ่งที่เราต้องการใช้เนาะ ก็คือณที่นี้เราจะใช้ฟรีนะคะ เราก็เลือก continue with starter นะคะ อันแรกเลยตอนนี้ก็คือเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือการลงชื่อเข้าใช้เนาะ แล้วก็ต่อไปเนี่ย สัปดาห์ต่อไปเราจะเรียนรู้การใช้ Python นะคะ Python ถ้านักเรียนได้แล้วนะคะ การใช้ Python เนี่ยเนาะอันแรกเนี่ย Python เนี่ยคือเป็น template นะ template ที่เราจะเลือกใช้เนาะ เดี๋ยวให้เราลองสร้างไปเลยก็ได้นะคะ อันดับแรกเนี่ย name name ก็คือชื่องานที่เราจะสร้างไว้เนาะ อาจจะสร้างไว้คำว่า test ก็ได้เนาะ test อันแล้วก็ใส่ underscore นะคะ underscore test 01 test แล้วก็ตามด้วยเลขที่ของเรานะคะ test แล้วตามด้วยเลขที่ของเราเนาะ โอเคไหม description ก็คือเป็นการใส่ว่าเราจะสร้างตัวนี้เพื่ออะไรเนาะทีนี้เราอาจจะลองพิมพ์ใส่แบบ การใช้ เนาะการใช้คำสั่ง print P R I N T บอกสักนิดนึง เนาะจากนั้นเราก็กดคำว่า use template นะคะ use template เท่านี้นะคะ ก็จะมาอยู่ในหน้าต่าง หน้าต่างตัวนี้จะเป็น หน้าต่างไว้สำหรับการเขียนโปรแกรม นะคะ จะมีบรรทัดอะไรให้เราเนาะ แล้วเวลาเราเขียนเสร็จปุ๊บเราก็จะรันสีเขียวด้านล่างนี้นะคะ ตรงแถบด้านล่างเนี่ยเห็นไหม ตรงที่มีคำว่า main กับ console ตัวเนี้ย อันเนี้ยตรง main หลักเนี้ย main.py นะคะ ก็คือเอาไว้ดูโค้ดที่เราจะเขียนเนาะ ถัดมา console ก็คือให้เราดูผลลัพธ์นะคะ เป็นหน้าต่างแสดงผลลัพธ์ นะคะ วิธีการส่งงานเนาะ เมื่อสมัครได้แล้วเนี่ยนะ ให้กลับมาหน้า home เหมือนเดิมนะคะ วิธีการส่งงานให้สังเกตด้านขวาตรงวงกลมจะมีชื่อเราอยู่ ให้นักเรียนคลิกตรงคำว่าโปรไฟล์นะคะ โปรไฟล์จะเห็นชื่อนามสกุลของนักเรียน แล้วก็จะเห็นตัวเลขเห็นไหมคะ แล้วก็จะเห็นคำว่า งานที่เราเคยทำไปเมื่อกี้เนาะ จากนั้นให้นักเรียนกดบันทึกหน้าจอหนึ่งครั้งนะคะ แล้ว เอา รูปภาพนะคะที่นักเรียนกด capture หน้าจอเนี่ยไปส่งในอัลบั้มที่อยู่ใน Messenger Facebook นะคะ เดี๋ยวครูจะสร้างอัลบั้มไว้ให้ แล้วนักเรียนก็เอารูปภาพไปส่งตรงนั้นนะคะ งานวันนี้ของเรามีเท่านี้ ครูจะขอเช็คชื่อตามงานที่ส่งนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนอยู่ในห้องด้วยความสงบเรียบร้อยนะคะ จะมีครูพิจิตราคอยดูแลเราอยู่ ถ้าหากมีปัญหาอะไรให้ติดต่อครูพิจิตรานะคะ หรือ ทัก Messenger นะคะ มาหาครูมุกได้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็สัปดาห์หน้าเราเจอกันนะคะ ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ก่อนออกจากห้องนะคะ อย่าลืมชิดเก้าอี้ เก็บอุปกรณ์ เก็บของตัวเอง ดูขยงขยะให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ